คิวบางกรวย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องปานีคือเก่า เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ค่ำๆเลยเนาะ ยังคิดว่าแลงอยู่ว่าผิดขอโทษขออภัยนำหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาใส่ขี้จิหล่อพี่น้องนี่ จิหล่อของเฮาเนาะเฮาก็สิมาใส่ขี้จิหล่อพ่อพี่น้อง เฮาก็ มาเบิ่งมาชมกันเนาะเฮาสิใส่แล้วแล้วก็ขั่วกินเนาะพ่อพี่น้องขั่วกินยามแลง แม่น้องปานีไปขุดเนาะพี่น้อง
ไผเว้าหยังอันนี้
เฮาก็สิอันมาใส่ขี้เนาะพี่น้องบัดนี้ค่ะเฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่จากช่องปานีสาวลาวเนาะ
ถ้ากินแม่ข้าว กินแม่ข้าว นี่ให้แม่ข้าว
มาบัดนี้เฮาก็สิมาใส่ขี้จิหล่อกันเลยพ่อพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ใส่ขี้จิหล่อกัน
แม่ใหญ่มึงท้องหา
ไม่ใช่อีเตีย
เห็นบ่
บ่มีบ่มี
บ่ได้
ใส่ขี้จิหล่อนำกันพ่อพี่น้อง
นางใช้โทรศัพท์แม่จะคนเลยค่ะ
บ่
อยู่ในมุง
เฮาก็สิพวกนี้พ่อพี่น้องกันหลายได้ คั่วเอาคั่วเอาเนาะเพราะว่าฝนตกแล้วมันก็ขึ้นมาอยู่ใช่ก็แม่ มันมาอยู่ในโพนเนาะแล้วก็คั่วเอา
และเอา และมาหอเขา
มาพี่มาพี่
เขาก็ว่าเลไป
ปิดไว้ก่อนเพชรแม่ เอาก็ใส่ขี้จีหลอกพี่น้อง
มัน โอ้แล้วมันก็ไปแล้วแหละมันเอาเกิบใหญ่กูนี่ไปนี่นี่นี่
เอาเกิดไอ้พอไป
เอาก็สิขั่วจีหลอก เกือบน้อยไปใส่เกือบน้อยมันจะพอดีไว้
แม่น้องอยากจะกินอะไร
ใส่ไปโลดจ้ะ
ใส่กับไอ้พอใส่
เกือบไอเพชรเออ <laughs> ที่เราพบมือพี่น้อง
ก็เชื่อ
เอาก็มาใส่
ก็มือ
กล้วยขี้จิหล่อแล้วกันพี่น้องเลย ใส่ขี้ออกเนาะ อย่ามาใกล้ๆเนี่ยมาให้เพิ่นเบิ่ง ใส่ขี้จิหล่อ นี่เขาก็ใส่ขี้จิหล่อพี่น้อง
เรื่องค่ะอันนี้
ทำสิกินขั่วกินพี่น้องเลย นี่ ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะเราก็สิมาขั่วกันบัดนี้ ตอนนี้เราก็ใส่ขี้ น้องปานีจับกล้องให้พี่น้องเพิ่นว่าจะไปอาบน้ำแต่ว่าน้องบ่ได้ปานีบ่มีคาตั้งกล้องเนาะคาตั้งกล้องอยู่นะบ่ได้เอามาลืม อยู่บ้านแล้วก็บ่ได้เอามาพี่น้อง
ผมก็ตึกสิ
มื้อนี้ก็จักเป็นรู้สึกคือสีขาวๆไข่บ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ บ่ได้ออกหน้าสีขาวแล้วแล้วก็บ่ได้ออก <laughs> ใส่ขี้จิหล่อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ แม่เพิ่นมาแต่ขุดค่ำเนาะ เพิ่นมาแต่นาเลยเด้ แล้วก็ขุดค่ำ ได้ใส่ค่ำบัดนี้ เฮาก็ขั่วกินเนาะพี่น้อง
เสียงรถ
จิหล่อยามแลง แต่น้องปานีบ่ได้ลงคลิปตอนแลงกะเป็นมื้ออื่นเช้าพุ้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เสียงรถ
เสียงรถ รถผู้บ่าวบ้านห้วยยางพ่อพี่น้อง
มาอีกแล้วคันหนึ่ง
เสียงท่อรถเพิ่นก็เยี่ยมยอดแท้
มาแต่เตะบา
เขามาแต่เตะบาน บ้านอากอยข้างๆ เลยพ่อพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ กันนี่แหละ เพิ่นมาแต่เตะบาน เตะ
แม่ต้มน้ำให้แม่เจ็บกินบ่เซา โอ้ย เอาละ น้ำหมดเข่าใช่ไหม
เฮาก็ใส่ขี้จิหล่อพี่น้องเอ้ย สัญญาณน้องปานีก็บ่คือบ้านคนอื่น มันแบบมีสัญญาณเลยพี่น้อง อันนี้บ่มีสัญญาณเลย ถ้ามีก็ป๊าด นั่งหลิ้นสบาย ตอนนี้แม่น้องปานีก็เข้ามาใส่
แล้วกันนี่เนาะ ใส่สิบ่ ก็ได้ว่าแยกกลุ่ม
แยกเฮ็ดหยัง
แยกเอา
ทางนี้เห็นค่ะ
บ่ได้แยกเลย ใส่งุ้มเอาเลยพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องปานีก็มาอยู่นำแล้วเนาะ
ใส่ขี้จิหล่อเด้อพี่น้อง ใครอยากจิหล่อ
ก็หลายและอยากเนาะ
หาขุดกินหั้นแหละ บ่มีแนวกิน
หาขุดกินหั้นแหละ บ่มีแนวอยู่แนวกิน หาไปวันๆ นั่นสิแหละ
ผัวก็บ่ได้อยู่นำนะแม่
ผัวก็บ่ได้อยู่นำ
มาอยู่นำอีกแล้ว
อยู่ตัวคนเดียว แล้วก็บัดนี้ก็ลบมาอยู่กับลูก ไปเลาะไปเลาะมานี่แหละ
อยู่นำผัว ผัวก็ถิ่ม
อยู่นำผัว ผัวก็ถิ่ม
เป็นกะปาบ่ อันน้องปานีบ่ได้ไปอยู่นำเนาะ
ใช้ชีวิตคู่กะ พี่น้องเห็นนั่นแหละ บ่สมบูรณ์แบบคือกับเจ้า
ป๊า กินได้โดเนาะ
เลขจ่อ
เนาะพี่น้อง เฮาก็ถ่าไปเบิ่งตอนอันเฮาใส่ขี้แล้วแหละเนาะ น้อง ตอนนี้น้องปานีก็ใส่ขี้แล้วแหละเนาะนี่ เฮาก็สิไปหาล้างเนาะพี่น้อง ล้างออกแล้วก็เฮาก็สิมาขั่วกินเนาะพี่น้อง เฮาก็ถ่าไปเบิ่งตอนขั่วเลยเนาะ จิหล่อของเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ เฮาก็สิมาปรุงพี่น้องบัดนี้ รอคนจับกล้องให้อยู่เด้อบัดนี้ สีขวดแซ่บๆเลยพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเขาก็สีมาปรุงมานี่เขาใส่เกลือไปแล้ว พอไหม
ใส่ชีให้มันนัวอะไร
ใส่นวลละใส่หนะใส่ลายนัวลายเนาะ <laughs> น้ำตาลดิพ่อใหญ่ดิค่ะ
ใส่น้อยเดียว
เป็นยูเหา นี่ป่ะแม่ มือเลยผลละ แม่บนมีน้ำมันนะ
ไม่ได้น้ำมันเอามาแต่เนื้อพุ่น น้ำมันเหลือจะเป็นหยัง
โต๊ะ ต้มก่อนนะสั่งใส่น้ำมัน
คั่วก่อน
คั่วก่อนเนาะ ต้มผัดวะว้าวกับปลาถือ พอดีเลยเนาะสามี เนาะแม่
พอแจ๊ะมันดูจ้ะ จะเป็นหยังมันบริเลือด
นัวแล้วนัวแล้ว เอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่กินนะ
อ่อนสอเด้
เอาไปจะไปกินน้ำตาลพระเหียนมาเลย ไปเอากัน พอบ่สำเร็จ
พอ
น้ำกระถาไผ่ถึงนี้เอาให้น้อง
ไปดีต้องกินมาไปลาต้องกินมาไปดี
เราก็จะมาขวดที่เราพี่น้อง
นี่เอาอันกาบอยู่ในกระสอบดำๆใส่มันจังลกอีก
นี่
สอบดำในข้างไปฮะ
อันนี้บอแม่
มันฮ้อน
บ่ได้ฮ้อนมันหักก็เอาลงแม่ เอาก็บ่ได้ปึกขนาดนั้นเนาะมันฮ้อนกับสิบาย โอ้ เห็ดกินยำแรงพี่น้องขวดที่หล่อมื้อนี้ ไฟกำลังเริ่มลุกเฮาก็ตอนที่หนึ่งเฮาก็ขั่วก่อนพี่น้องขั่วแล้วแล้วก็เฮาก็สั่งมาอันนี้แฮมขั่วแฮมพี่น้องแล้วก็ทอดบัดนี้มันสั่งอันนะมันสั่ง แฮมค่ะ กรอบๆ ไฟเฮาก็เริ่มลุกเลยเนาะ ได้กินง่ายอยู่ดอก ไฟเด้อ ไฟก็มี
ไอ้บ้า
เขามาขวดที่โป่งพี่ในแม่แม่ยับมาใกล้ๆนี่แม่ ให้เป็นเบิ่งที่โป่งข้างแน่นี่ ปูลายแถบได้อยู่เป็นร้อยปลายพี่น้อง ครัวเอา แบบมันอันนั้นดี ฝนตกเลยมันขึ้นเนาะแม่เนาะมันตื้นบัดนี้
มันตื้น
แล้วก็ครัวเอา ทำขายนี่ก็ได้เด้อจากพันแม่จ้ะวะ
นั่นละ30,000
ประมาณ30,000 กีบเนาะพี่น้อง
เจ็ดโตด้วยค่ะ
บ้านนางก้อยเขาซื้อ7ดอก บ่แม่นหา
ตั้งแล้ว
ใส่ขี้บ่เบิดเฮ้อ ใส่ขี้บ่เบิดพี่น้อง ใส่ตำหลัง
ก็ 110โตก็30,000 7 3 21เด้อ
ใส่ขี้บ่รอด
นะแม่110โตก็แม่นละ30,000เนาะ7โต
70 โต กะ10,000
เขาก็ถามไปเบิ่งต้นมันสุกน้องพี่น้องบ่ได้ค่ะ
เออ 21 ไว้ทอดใหม่เลยแหละ
โอ้ยไม่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เขาก็จะมาใส่น้ำมันพี่น้องบ่ได้ สุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
ใครว่ากิน
ลง ลง ลงอีก เออลงพอคั่วใช่ไหม เนี่ยโอ้ยบ่ได้คลนมือจะเถื่อ
เอากะลงยังบ่ทันเนาะ ก็กินพี่น้องทั่วๆเลยจ้ะ
โอ้ย
ใส่อีกน้ำมันจักหน่อย
ใส่อีก
โอ้
ใส่โลดไว้มันใหม่เบิดแหละเออ
เบิดอีกบ่ <laughs> ขาดแห้งพี่น้อง แล้วก็
เสียงคั่วก็ได้
เสียงขวดกับขักใส่พี่น้อง ตีหมอกวักกวัก จักห้องอย่างเด้ บ้านเมืองเอ่ย เอาก็ขวดจีหล่อพี่น้อง ขวดจีหล่อกินแรง กินข้าวค่ำมึง
ไม่ชวนเด้อเดี๋ยวไม่ ให้ไปจับหูอันนี้เด้อ
บ่มีบ่เสือฮะเด้
รีบโลด
เสื้อนี่
รีบนะแม่ รีบเอาแล้วแม่หมอค่ะ เอาแล้วกองนี้ทอดไข่กิน
เอากระโปรงลงน้องพี่น้อง ใช่ใช่ ชิมก่อนเด้อ มาชิมดูแม่ แม่
ชิมให้น้องชิมดูตึงหนึ่งดูแซ่บแล้ว ฮ้อนๆก็ชิมดู ก็เพิ่งไปตื่น จางหรือเค็ม
จะจาง
คันแม่สีสาวให้ก็บ่ให้สาว
แล้วจางเลย
พิสูจน์รสชาติไปจ้ะ เอามามึงดูตัวหนึ่ง
มันยิงแค่ ไปได้ พอดีแล้วเนาะ
จ้าง ไปให้แม่ใหญ่ชิมดูหนัง
ก็เฮ้ย
ทำไมว่ายังบ่ได้ซาวเกลือแล้วก็สิพาวสาว
เครื่องโอ้ยใช่เนาะเอาใส่เนาะคล้นใส่เลยนะเกลือนี่
มันจางให้มันดีแหละมันจางฮะ
แม่มาชิมมึงดู
ไม่เอาคนเอาใส่แล้วนะ
บ่ได้ใส่เกลือใส่แป้งหนูอ่ะ
ถือ โอ้ย
นี่ไงนี่นี่
มาชิมมึงดูจังหวะ
ปี ตัวแรกใส่อีกเนาะ
มามา
ชิม
ไม่ได้จะเถื่อละชิมกะ
ถ้าก็ เติมเกลือโดยที่บนขวดเลยพี่น้องใช่ไปแล้วบริหารพอดีแล้วที่กินเค็มกับยาเป็นโรคไตตายได้เนาะ
เผื่อเบิด เผื่อได้กินเบิดเช้าโต
อร่อยค่ะ
เผื่อได้อู้อร่อยเยี่ยมเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องมากินกันเลยเยี่ยมหู แซ่บแห้งถึง เฮากัน อย่าไปกินตอนกินเลยพ่อพี่น้อง มันก็ไปเบิ่งไปชมกันตอนนั้นเลยเนาะ
ย่ำอยู่ตอนนี้ได้จ้ะ
ยังมั้ย ยัง ยังเป็นตอนนี้กับชีวิตกัน ใช่ ให้มันต้องปิดจริง
บ่มีแจ่วพริกป่ะ
เรื่อง
มีอยู่ในตู้เย็น
เบิ่งก็กินเลยพ่อพี่น้องมาเลย มาเด้อกินข้าวแรงกันพี่น้อง
กินข้าวแรงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีมาเบิ่งอาหารเฮาอย่ามาเบิ่งอาหารเฮา
แล้วก็มาเบิ่งอาหาร มีอัน
มี
ซุปหน่อไม้
ถูกไหม กับแจ่วกับกวนที่หล่อ อยากมือ ไอ้คือกินหมูมาเนาะ แซ่บแห้งเลยเนาะ เห็นบอก
ยานาบาเจ้าจะพากินปลาเอา
มากินข้าว มาใหญ่เด้พ่อ กินข้าว
อ่ะไอครีมเนี่ยอ่ะไอศครีมเนี่ย อ่ะ ออกนอกโขกวงจรลูก
เฮ้ยพ่อแม่น้อง ขวดที่หล่อ ขวดที่หล่อ
กินแม่เกิด
ใช่
ถ้าก็เจ้าผิดกับคอยสั่ง
เอาอีบากว่าหาเห็ดกินกับหน่อไม้ไปมาเช้านี้
แซ่บแห้ง รับเลย ไปดีแน่นี่ยังนะฮะ
เค้ก
เพชรมากินกันนะ
เก่งไหม
พริกก็จะขึ้นหัว พริกเออปิ้งเพื่อนมาขึ้นเพื่อเอาไปนี่เอามา
เอาหนีกินวัว
เอาใส่ตู้เย็นไว้แซ่บเลย กิน กินกัน แซ่บบ่แม่ เขาขวด พอแม่น้องขวดแล้วแบบมาเพิ่มเกลือตำหลัง นัวแล้วนัวแล้ว มันข่าวแรงก็เยอะพี่น้องที่แรง
มันยังมิดเด้
ไม่พี
เดี๋ยวพ่อแม่น้องกินข้าวนำกันเป็นไง
มีคนใหญ่จ้ะถ่ายใส่กล้องนะ
มันใหญ่เลยไว้ในกล้องนะพ่อ
กินข้าวเด้อจ้ะ
นั่ง ไปนั่ง
กินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย
มันค่อยนั่ง
กินข้าวแรง
ข้าวเหนียวฮ้อนแซ่บ
กินข้าวแลง
เสียงหยาบที่เขา
เจียงอย่างอันนังอันเมียเขาเนี่ย
ยังแห้ง
นางแห้ง เขาเจ้าเห็ดทอดเลยพ่อแม่น้อง แซ่บแห้งเลย
พอบ่ ผู้ชายหุ่นใหญ่
ไปจากนาทีสุดท้าย
ยังบ่ได้
ได้ค่ะ ประมาณสัก1-2 นาที แซ่บพี่น้อง
ยังไม่ได้กินไม่นานเลย
มันใจจะกินปลาเขาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
น้ำไม่ต้มก็มีผมมีน้องเลยมากินกันเด้อ เสียงหยั่งหนัง วับวับ
ครับหมู
สองถุงค่ะ แล้วค้ำกับบัวซื้อเมื่อผสมกับบัวซื้อถ้าเพื่อนซื้อแนวอื่น กินของเจ้า
แซ่บแฮง
เขาเอาสิก้อยกินนะ
เดี๋ยวบอกว่าไม่ใช่ตัวใหญ่
เห็นแต่ก้อยไม่แซ่บ
2 นาทีเลย
เออปื้ม งับไปอีกไง
โอ้ยจับเลย
นี่ใส่ยังเห็นเห็นเอา
ใช้ว่ามันบ่มาของกู
แซ่บไหม
เห็นเอาอีกลูก
ถ้าไอ้กล้องมาอยู่นอกได้คนเลย นั่นแหละ มันจะบูบา
เพิ่นมาเห็ดนั่นนะฮะ
นั่น
เพิ่นได้กระโปรงใหญ่
จะเบิก เราก็โป้ไง ชู ชู เอี่ยว เอี่ยว ได้กับโก้ใหญ่ป่ะฮัม ได้กับโก้ใหญ่ป่ะ จะได้กับโก้ใหญ่บ่
เอาไปมีหมก
บ่
ไม่ได้เที่ยวช่วงทำงานมาไว้
บ่ชกโอ้ยจนนาน
ไม่ได้บนนะไป
บ่ให้ ออกไป
อยากนอน
แซ่บอ่ะ
น้องแม่จะไปนอนเลย ร้อนแม่จะไปนอนอยู่บ้านลม
มันจะนอนตักนอนมานอนไปแล้ว
เดี๋ยว
น้องก็เมื่อยเลยน้องพี่น้อง น้องไปยังกะ แล้วก็
อยากไป
ขออนุญาตไปกินข้าวเด้อพ่อพี่น้องบัดนี้
คอ
สำหรับคลิปนี้น้องปานี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งอัน ขั่วจิหล่อเนาะกินข้าวยามแลงพ่อพี่น้องเลยกินกับตายายกับแซ่บหลายพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับไพ่หมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานี่เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องปานีสาวลาวสบายดี